สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ ทุ่มกว่าครับผม ทุ่มกว่าๆ มื้อนี้มีงานพิเศษ สวัสดีครับ พี่ออนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
Happy birthday to you
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พระเอกตันเพชรบ้านแพง มื้อนี้ เรามีงานพิเศษจะไปขายดอกไม้นะครับ ไปขายดอกไม้อยู่หน้าวัดนะครับผม พระเอกมานะและก็น้องบอมแบมนะครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับผมไปขายดอกไม้คือกันบ่นี่
พี่วรชัย
ไปขายดอกไม้เหมือนกัน
แม่นครับผม ล่มเบิดมือครับผมมื้อนี้ สังเกตคนเลยครับพี่น้อง ลมทั้งวัน อากาศดีมาก
น้องต้นเนาะน้องยังก็น้องซื้อ
เปียกครับ
น้องเปียกเลยน้องเปียก
ฝากช่องน้ำเลยด้วยครับ
ฝากช่องน้องเปียกด้วยนะครับ
ช่องเพิ่งเปิดใหม่บางบ่ทันพอเดือนเนาะครับผม
อันนี้พ่อเดือนบอกคนติดตามเท่าไหร่แล้ว
4,800ครับ
สวัสดีพี่น้องนะครับ4,800โอ้ เป็นกำลังใจให้กับน้องเปียกนะครับลูกชายของแม่ปีนะครับ
เปียกลำเพลิน เปียกลำเพลิน Official ครับชื่อช่อง
ลำเลียน Official นะครับ
ครับ
พี่น้องเดี๋ยวไปติดตามน้องนะครับ
อันนี้พี่ไลฟ์สดบ่ครับ
ไลฟ์สด ไลฟ์สด น้องบอมน้องแบมน้องมานะ
<laughs> สวัสดีครับ ถ่ายคลิปหรือไลฟ์สดเนี่ย
ถ่ายสดเอ้ย
<laughs> ถ่ายสด <laughs>
เอาธรรมดา
1 2 3 4 5 6 ตอนนี้ออกมา6คนแล้วครับพี่น้อง
มันก็เลยอยากมีความสุขในบั้นปลายชีวิต
Happy birthday
พี่ฮอดดี้เดี๋ยวหนูสิฟ้องพี่ฮอดดี้ให้พี่ฮอดดี้ไปให้มัน
แต่ว่าวันเกิดนี่นะสิใส่ชุดวันเกิดเด้อเนาะ วันเกิดต้องใส่ชุดวันเกิด
โอ้ยมันสิเบิ่งยากเด้อพี่
สุดวันเกิดว่าติ
อวยพรมาอวยพรมาจริงจังเลยล่ะอันนี้หันมานี่
ยอดมันดีแต่ว่าเปียกกับน้อง สุดคู่พร้อมนี่
พระเอกตันกำลังอวยพรให้เอื้อยครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องไปส่องเบิ่งหน้าเวทีครับ เป็นจั่งใดแหน่แล้ว เพิ่นกำลังจะมิกซ์เสียงนะครับพี่น้อง ที่ได้ยินเสียงกลองบึมบัมบึมบัม กำลัง โอ้ คนหลายล่ะครับ ทุ่มครึ่งคนเต็มแล้ว ปาด ปาด พี่น้องเบิ่งคนครับ คนเต็มแล้วพี่น้อง เพิ่งทุ่มหนึ่ง ทุ่มครึ่งเองครับผม เพราะฉะนั้นฟ้าวมาเด้อพี่น้องเด้อ มาช้าเด้ยืนอยู่หลังนี่ครับ แนมบ่เห็นหน้าศิลปินเด้พี่น้อง เดี๋ยวนี้กำลังรอให้ครบทุกคนนะครับผม แล้วก็จะออกไปขายดอกไม้ที่หน้าวัดนะครับ ครั้งแรกในชีวิตนะครับ เป็นหมอลำ
มาแล้ว ผู้บ่าวยูทูบเบอร์ใหญ่มาแล้ว ช่องหลักมาแล้ว เป็นตาแพง ตาแพง ช่องหลักมาแล้ว เป็นตาหูแห้งอีหลี แต่ยิ้มแล้วสดใส สดใส น้องเปียกอายุเท่าไหร่แล้วลูก
23 ปี
23
ครับ
23 แบบสดใสแห้งแม่ จากการเป็นเด็กเลย เกือบรอบหนึ่ง เกือบรอบหนึ่ง พี่ออน 32
32 แต่เพิ่นคือจัง 23 นี่แหละ
โอ้ ขอบคุณ
<laughs> แม่น
มาพี่อ้อนแมว เตรียมดอกไม้ครับ
ป้าป้า
ขายดอกไม้กัน
ป้าเพิ่นเอิ้นแล้ว ครูปอเรียกแล้วนะครับ ป้าป้า ครูเอิ้นแล้วมานะ ป้าเฮา มีแม่แก้มพร้อม มีนางเอกเบียร์ด้วยนะครับ
น้องแบม อันไหนน้องบอม อันไหนน้องแบม
อันนี้น้องบอม เอ้า คือเหงื่อดังออกแล้ว เช็ดออกแน่นั่น ยื้อแล้ว ยื้อแล้ว แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โหนพระเอกโลโก้เฮาอยู่ด้านหน้าครับ พระเอกโก้ย่างไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียงลำโพง ครับ ตายตายตาย อยู่หน้าลำโพงครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ช่วยเราไม่ถึงตักบาตรพระประจำวันเกิดนะฮะเพราะนั้นก็เดี๋ยวอาจารย์สมชายต่อ
เกรงใจมาหา สุธีไปไหนเนี่ยสุธี หนีกลับบ้านไปเลยเหรองอน สุธี ไปนั่งหลับอยู่ที่ไหนอะ สังเวยแล้ว ตรงนี้
เอาคือผู้ซ้ำกันแท้
นะฮะ ก็บอกบุญเชิญชวน
พระเอก
ใครที่มีโอกาสได้มาถึงเนื้อนาลานบุญ ของวัดบางปิ้ง <laughs> ในช่วงตอนเย็นๆหัวค่ำๆ
ว่าแม่นนางเอกหนังจีนไหม
นะครับ
ป่าแห้งเบิ่งต้องคนบักข้างมาเหนียวลืมท่าแม่
เวลาก็ครึ่งทางเข้ามาครึ่งสนาม เดี๋ยวเรา ก่อนจะปิดงานนะฮะก่อนจะปิดงาน ก็จะได้มีการถวายพระป่า77จังหวัดพระป่ากัลยาณมิตร
สดสดเรียวเรียวครับตอนนี้คนหลายแห้งครับพี่น้อง
พระป่าตรงนี้แหละ นะครับก่อนจะถวายใครที่ยังไม่เป็น จะทำบุญพระป่าเชิญได้นะครับเชิญได้นะครับเชิญได้เชิญได้เอาไปแล้วผม อยากโอ้ดูดีแต่หน้าก็ไม่มี
เบิ่งความอลังการครับผม ไฟแสงสีนะครับ วัดบางปิ้งนะครับผมจังหวัดสมุทรสาครนะครับ รีบมาเด้อพี่น้องเด้อเห็นคลิปแล้วผู้ใดอยู่ใกล้ก็ได้
อ๋อ ส่งทีมงานมาขายทองครับ เอาเข้าไปขายดอกไม้ลูกไปอยู่ใกล้ๆเขาลูกขอบคุณครับอ๋อส่งทีมงาน
ขออนุญาตสาวๆนะขออนุญาตสาวๆโอ้